ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมวันนี้เราก็ มาอยู่ป่าแห่งหนึ่งครับก็มาแวะดู ป่าแห่งนี้ครับอุดมด้วยสมบูรณ์ครับผมก็ต้นไม้เขียวชอุ่มมาท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาเดิน ป่าสักหน่อยครับสำรวจป่าหน่อยครับผม ก็บริเวณนี้ครับผมมีแต่ป่ามีแต่ต้นกระถินครับท่านผู้ชมอยู่ด้านหลังครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยครับผมดีผมก็ผ่านมาครับเลยแวะดู ป่า คืนนี้ก่อนเนาะว่า บริเวณที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็นแบบเขาครับผมอยู่ตีนเขาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมเนาะว่าเราจะไปเจออะไรครับผมเพราะว่า ป่าแห่งนี้ก็ ปกคลุมด้วยต้นไม้ครับเขียวมืดครับผมที่ก็เจอ ยุงลายเยอะครับผมไปให้ดู ด้านหลังครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม มีแต่ป่าครับ ไป เราจะเดินไปเรื่อยๆครับ ว่าเราจะเจออะไรมั่งครับ ค่อนข้างอาจจะแฉะนะครับผม ดินว่าฝนตก โอ้ ใบไม้ ถูกน้ำฝนครับดู เขียวเลยครับผม เป็นธรรมชาติมากเลย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยครับ ดูครับดินพวกอะไรครับผมชุ่มฉ่ำเลยครับผม นี่เรา กำลังจะเดินเข้าไปครับ นะครับเสียงไก่ป่า ขัน ครับจุดนี้ครับมีเครือ บันไดลิงเยอะมากนะครับจุดนี้ครับผม เยอะมากเลย มีต้นไม้ตายครับ ต้นอะไรอยู่ครับเนี่ย ตาย นั่นนะเสียงไก่ป่าท่านผู้ชม ต้องมองซ้ายมองขวาก่อน เงียบสงบไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ นี่เราก็มา อยู่ เดินเข้ามาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้นอาจจะเป็นบ้านคนครับ เสียงไก่ ขันครับไปเราจะเดิน เนี่ยเดินบริเวณตีนเขานี่แหละ มันจะปลอดภัยครับ โอ้โหครับดูดิ เสียงยุงครับท่านผู้ชม ว่าฝนตกมาหลายวันครับยุงอาจจะเยอะหน่อย อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็เดินต่อเนาะ ยุงมันหลายในป่าครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆครับ โอ้โหครับบรรยากาศ เงียบสงบเลย ผมมีเสียงไก่เสียงอะไรขัน ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านคนท่านผู้ชม ไปเราจะเดินไปเรื่อย ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ จุดหนึ่งครับผม เดินก็เข้าลึกมากครับ ผมเดินเลาะ ตีนเขามาเรื่อยๆครับผมเลย เราก็ไม่กล้าเดินไปกลางเขาเนาะ กลัวหลงครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรา ไปนั่งพักก่อนเนาะตอนนี้เวลาประมาณ 6:50 ครับ ยุงลายเยอะครับท่านผู้ชม เสียงยุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะช่วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปต่อเนาะ ไปต่อ เดี๋ยวดูกล้องหลังดีกว่า ท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะผมเห็นอะไรครับผม เห็นเสื้อผ้า ของใครครับมาพาดไว้ต้นไม้ครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นพันป่าหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจครับท่านผู้ชม อ๋อ เสื้อสีเทาครับผมเป็นเสื้อแขนยาวท่านผู้ชม อาจจะเจอพรานป่าครับอาจจะเที่ยวในป่าอาจจะ ลืมไว้หรือเปล่าครับผมผมไม่แน่ใจครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับเปิดกล้องหลังให้ดูครับ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นเสื้อแขนยาวครับผมสีเทาครับ ผมไม่แน่ใจว่าของใครหรือเปล่าครับผม อาจจะเป็นพรานป่าเปล่าลืมหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจกันครับผม เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับเป็นเสื้อแขนยาวสีเทาครับ พาดไว้ต้นไม้ครับท่านผู้ชม ดีผมเดินมา ตกใจแล้วครับผมนึกว่าแต่อะไรครับ สงสัย มีคนลืมเอาไว้ครับผมสงสัยอาจจะเป็นพรานป่าแล้วท่านผู้ชม ไป เราจะกลับไปก่อนเนาะ ว่าป่าแห่งนี้มัน ลึกลับครับผม ไปเดี๋ยวพอดีเดินไปอาจจะเจอพรานป่าแต่ผมอันตรายครับผม ไป ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพอเลาะ Channel ครับ ไปท่านผู้ชมเรากลับก่อนเนาะ เราไม่รู้ว่าป่าแห่งนี้ มีอะไรครับ เมื่อกี้เห็นเสื้อครับผมตัวหนึ่งครับ อาจจะ พรานป่าอาจจะลืมไว้ครับ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับผมตอนนี้เราก็เดินไป ที่รถครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมว่าผมจะ ไป ที่ไหนครับผม ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย